เราเลิกกันเถอะบี
พี่ฟอร์ด แต่มีท้องได้สองเดือนนะพี่
ท้องนั่นเหรอ เงินเนี่ย คงจะมากพอนะ แกไปเอามันออกซะ
พี่ฟอร์ดทำไมพี่พูดแบบนี้ นี่ลูกของเรานะพี่
แต่ฉันไม่ต้องการมันไง ฉันกำลังจะไปมีอนาคตที่สดใส แกจะรั้งฉันไว้ทำไมบี เห็นแก่ตัวมากไปหรือเปล่าฮะ
เห็นแก่ตัวงั้นเหรอ
ใช่ แกมันเห็นแก่ตัวไง
เอาคืนไป ฉันไม่ต้องการ
อย่าเรื่องมากเลยไหมบี ให้มันจบง่ายๆดีกว่านะ แกจะเอาเท่าไหร่ แกว่ามาเลย ฉันให้แกได้หมดแหละ แกบอกมาสิ
อ๋อ ที่แกทิ้งฉันน่ะ เพราะว่าแก จะไปแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของร้านทองใช่ไหม
ใช่ แกรู้ก็ดีแล้ว แล้วฉันจะบอกอะไรแกอย่างนะ ว่าคนอย่างฉันน่ะ ต้องได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะเหมาะสมกันเท่านั้น ฉันไม่มีวันแต่งงานกับคนจนๆต่ำต้อยอย่างแกหรอกบี จำไว้ เอาไป ไง เปลี่ยนใจเลยสิ แบบนี้สิ
เอาเงินของแกคืนไป ฉันไม่ต้องการ
ถ้าไม่ใช่พ่อคุณน่ะ เรามีลูกไปนานแล้ว มันจะเป็นความผิดผมได้ไง ถ้าผมไม่มีน้ำยาจริงๆอะนะ เมื่อก่อน ผมทำแฟนเก่าท้องไม่ได้หรอก ผมไม่ได้อยากกลับไปหามัน แต่ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ย เพราะผมจะบอกว่า ผมอะมีน้ำยา แต่ที่มีลูกไม่ได้เนี่ย เพราะคุณนั่นแหละ เป็นความผิดใครอะ เดี๋ยวก็รู้กัน หมอมาแล้วแค่นี้นะ สวัสดีครับหมอ
สวัสดีค่ะคุณกฤษดา
ผลเป็นไงบ้างครับหมอ
คุณกฤษดามีภาวะฮอร์โมนเพศชายต่ำนะคะ ทำให้มีบุตรไม่ได้หรือถ้ามีก็มียากมากๆเลยค่ะหรือถ้ามีก็มียากมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าหมอครับเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอ่ะผมยังทำแฟนเก่าผมท้องอยู่เลยนะครับหมอ
ใจเย็นนะคะหมอเข้าใจนะคะ แต่นั่นน่ะมันเมื่ออดีตแต่ปัจจุบันน่ะมันไม่ใช่ค่ะ พออายุเยอะขึ้นมันก็จะมีความเสื่อมอะค่ะ หมอจะนัดอีกสองอาทิตย์นะคะให้คุณกฤษดามาพบหมอระหว่างนี้ค่ะหมออยากให้คุณกฤษดาค่ะงดพวกชากาแฟ คุณกฤษดามีภาวะฮอร์โมนเพศชายต่ำนะคะ ทำให้มีบุตรไม่ได้หรือถ้ามีก็มียากมากๆเลยค่ะ
ทำไมต้องเป็นแบบนี้วะ
ไหนซื้อขนมอะไรมาเยอะแยะเลย
ด้วย
ของชอบหนูใช่ไหมคะลูก ไหน
บี
ไม่นะคะ
ไม่เนาะ
บี บีบีเดี๋ยวก่อนสิบี
ปล่อย
คุยกันก่อนสิบี
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้ว ไปค่ะ
บี เด็กคนเนี้ย เป็นลูกของเราใช่ไหมบี
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวหอมค่ะ
ข้าวหอม หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
เจ็ดขวบค่ะ
บี ข้าวหอมเป็นลูกผมใช่ไหมบี
ข้าวหอม เป็นลูกของฉันกับสามีใหม่ไม่ใช่ลูกคน
บี ผมรู้นะ ว่าที่ผ่านมา ผมทำไม่ดีกับคุณไว้เยอะ แต่ผมขอโอกาสสักครั้งได้ไหมบี นะบี
ฉันบอกแล้วไงว่าข้าวหอมไม่ใช่ลูกคน
ผมไม่เชื่อ ถ้าแน่จริงอ่ะ ให้ข้าวหอมตรวจดีเอ็นเอไหมล่ะ
มันจะไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรทั้งนั้นแหละ ที่รัก เดี๋ยวคุณพาลูกไปรอผมที่รถก่อนนะ
ค่ะ
ข้าวหอมไปรอพ่อที่รถนะลูก
ไปค่ะข้าวหอม
แกต้องการอะไรวะ
ฉันก็ต้องการลูกของฉันคืนไง
แกยังกล้าเรียกข้าวหอมมาลูกอีกเหรอ
สักวันหนึ่งอ่ะข้าวหอมก็ต้องรู้ว่าฉันเป็นพ่อที่แท้จริง สายใยของพ่อกับลูกอ่ะมันตัดกันไม่ขาดหรอกเว้ย <laughs> จะว่าแต่แกเถอะ สนุกมากไหม เอาเมียคนอื่นมาอมอ่ะ <laughs>
ฉันไม่มีวันปล่อยให้ลูกกับเมียฉันอะไปอยู่กับคนเห็นแก่ตัวแบบแกหรอก แล้วถ้าแกยังไม่เลิกตามรังควานลูกกับเมียฉันนะ เราจะได้เห็นดีกัน แกไม่โดนแค่นี้แน่
ค่ะ บีเลิกงานแล้วนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะมารื้อฟื้นความทรงจำของเราไงกะ
ลูกพวกนี้มันอะไรกันฮะบี
อัน อันเบียร์อธิบายได้นะอัน
บีไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น หลักฐานมันชัดขนาดเนี้ย บีจะโกหกอันอีกเหรอ
มันไม่ใช่แบบที่อันคิดนะอัน
พอเถอะบี ถ้าบียังรักไอ้ฟอร์ดมันอยู่ บีก็ไม่อยู่กับมันเลย อันไม่เอาด้วยแล้ว
อัน อัน เดี๋ยวก่อนสิอัน อัน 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 อันอย่าไปค่ะอัน
ปล่อยบี
อัน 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 อันเดี๋ยวก่อนสิอัน อัน อัน
เรียบร้อยครับนาย ทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับ
เป็นไงจ๊ะ ได้ข่าวว่าเพิ่งโดนทิ้งมาไม่ใช่เหรอ หึ บี เลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ย มันเหนื่อยนะ
แกต้องการอะไร
เงินสิบล้าน แลกกับการที่เธอยกลูกให้กับฉัน
แกเป็นคนจ้างคนให้มาถ่ายรูปฉัน สร้างเรื่องว่าฉันยังรักแกอยู่ เพื่อที่จะให้อันเข้าใจผิด เราก็ทิ้งฉันไปใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แกนี่มันชั่วจริงๆ
เธอก็รู้นี่ ว่าฉันเป็นคนที่ต้องการอะไรแล้วอ่ะ ฉันก็ต้องได้มันมา แกยิ้มอะไร
<laughs> แล้วถ้าเกิดว่าฉันอยากให้แกติดคุก แกก็จะต้องติดคุกใช่ไหม
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
นี่ ฉันรู้ความจริงตั้งแต่แรกแล้วนะ เพราะวันที่แกไปดักเจอบีอ่ะ ฉันเองก็ไปรอรับบีอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะ ฉันเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นหมดละ อ๋อ แล้วที่ฉันเลิกกับบีอะนะ ฉันก็แค่จะตบตาแก ให้แกหลงเชื่อก็แค่นั้นแหละ แล้วตอนเนี้ย ฉันก็มีหลักฐานที่จะเอาผิดแกได้แล้ว
หลักฐานอะไรของแกฮะ
นี่ไงล่ะ
แกเป็นคนจ้างคนให้มาถ่ายรูปฉัน สร้างเรื่องว่าฉันยังรักแกอยู่เพื่อที่จะให้อันเข้าใจผิด เราก็ทิ้งฉันไปใช่ไหม
ใช่จ้ะ
พวกฉันจะฟ้องแก เอาคืนที่แกทำกับพวกฉันให้หมด
พวกแก
เป็นไรนะนะ